ค่ะ
ครับ
อาจารย์ขาเอ่อแน่นอนแหละว่าที่ผ่านมาก็มีการนำเสนอข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องนะว่าเราจะมีวิธีการนำเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้แนวทางในการแก้ไขยังเป็นไปตามที่ได้มีการพูดคุยกันไว้ตั้งแต่แรกไหมคะ
ผมคิดว่าตอนนี้การทำงานเนี่ยแยกเป็นสองประเด็นนะครับ
ค่ะ
สองทางทางแรกเนี่ยคือคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและสำนักงานเนี่ยก็มีแนวทางในการดำเนินการแก้ไขผมคิดว่าอันนี้เป็นแนวทางที่เราวางไว้ผมว่าการวางไว้เนี่ยอันนี้ชัดนะครับก็คือหนึ่งคือการคัดกรองผู้ขายรายใหม่ที่เป็นคนขายจริง
อืม ค่ะ
สองนะครับก็คือดำเนินการในการที่จะทำนะครับร้านค้าสลากแปดสิบบาทนะครับในการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาแปดสิบบาท
อืม
ต่อจุดนะครับ หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศนะครับแทบทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ขาย สองพันห้าร้อย ใบในจุดนั้น
ค่ะ
สามเนี่ยก็คือการที่เร่งโครงการทำโครงการขายสลากดิจิทัลก็คือ ขายในแพลตฟอร์มเหมือนกับ ดอท คอม นะครับ
ค่ะ
แต่เราขายในราคาแปดสิบบาท นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่ยังไม่ได้ดำเนินการแต่เป็นแผนหลังจากที่เชื่อว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยประกาศเป็นนะฮะโควิดเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยเราก็จะดำเนินในโครงการของการรับฟังความเห็นของประชาชน เกี่ยวกับการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นมาตรการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการที่จะเข้าไปขายสลากกินแบ่งรัฐบาลใน ดิจิทัลแพลตฟอร์มหรือว่าในระบบออนไลน์ควบคู่ไปกับสลากใหม่นะครับซึ่งเราเชื่อว่านั่นคือมาตรการที่จะดึงราคา ในขั้นสุดท้ายและเห็นผลรูปธรรม
ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยก็เป็นช่องทางที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ว่าเป็นทางด้านท่านรัฐมนตรีนะครับหรืออนุชานาคาศัย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งดรเศรษฐกลเนี่ยแล้วก็มีการตั้งคณะย่อยอีกประมาณสี่ชุดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดปราบปรามชุดประชาสัมพันธ์ผมคิดว่าการทำงานเนี่ยเป็นการทำงานคู่กันแต่ที่ชุดที่ตั้งโดยนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นชุดที่รับทราบว่าสำนักงานสลากทำอะไรแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ทำงาน
อืม
ควบคู่กันและกรองคู่กันตอนนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าทางเจ้าที่เนี่ยนะครับฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะลงไปตรวจที่ไปรษณีย์
ค่ะ
อืมครับ
ว่าคุณเนี่ยให้ตัวแทนหรือคุณขายช่วงไหมนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าการขายช่วงเนี่ยปรากฏว่าลดน้อยลงเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยก็ปูพรมตรวจโดยทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นการช่วยกันวางรากฐานแน่นอนนะครับปัญหายังคงมีอยู่แต่ว่า
อืม ค่ะ
หลังจากที่เราได้นะครับผู้ค้ารายใหม่ที่เป็นคนขายจริงซึ่งก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับแล้วก็การทำแพลตฟอร์มต่างๆของสำนักงานสลากเนี่ยเราเชื่อว่าราคาน่าจะลงระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราสามารถออกผลิตภัณฑ์ใหม่ได้นะครับถ้าประชาชน อนุมัติอนุญาตเราส่งไปที่ครม.ครม.อนุมัติอนุญาตให้เราทำเนี่ยเราก็เชื่อว่าปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลจะอยู่ในกรอบของแปดสิบบาทเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าที่สลากแพงเนี่ยเนื่องจากว่ามีการขายกันต่อมาเป็นทอดๆนะมีการเปลี่ยนมือกันแล้วก็มารวมเลขรวมชุดกัน
อืมมีการเปลี่ยนมือ อา
ตรงนี้จะมีวิธีการอย่างไรที่ป้องกันการเปลี่ยนมือแล้วก็เรื่องของโทษที่จะต้องเพิ่มเติมให้หนักขึ้นไหมครับท่านครับ
ครับผมเชื่อว่าในหลักการเราแยกประเด็นอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมาแล้วกับสิ่งสิ่งที่เป็นแนวทางและก็หลักคิดนะครับเอาว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมาแล้วเนี่ยในเรื่องของโทษ
ครับ
ก็เคยมีในช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับจนถึงปี หกสอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้มีกฎหมายฉบับใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มีการเสนอกันนะครับโดยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็คิดว่านะฮะโดยฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับของของของรัฐบาลในตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะ การที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีโทษปรับในอดีตเนี่ยประมาณแค่ สองพัน บาทเองนะครับถ้าถ้าขายเกินราคาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันต่ำเกินไปในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการเสนอว่าโทษปรับไม่เกิน
อืม
หนึ่งหมื่น และจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดตอนนั้นเนี่ยเป็นทั้งโทษอาญาที่จำคุกการขายสลากเกินราคาช่วงนั้นสลากยังเกินราคาเลยครับ
อืมครับ
อืม
มันสังเกตนะครับว่าโทษรุนแรงแค่ไหนเนี่ยตราบใดที่กิเลสยังครอบงำประเด็นว่าเขาจะค้ากำไรไม่ว่าเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่กลุ่มธุรกิจที่มาทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งคนขายที่ต้องการทำกำไร
อืม
ขายช่วงเนี่ย จริงๆโทษอาญาเนี่ยจะลำบากผมมักจะเทียบเคียงกับเหมือนกับโทษยาเสพติดนะครับ ต่อให้ยาเสพติดครอบครองหรือจำหน่ายในจำนวนเยอะเนี่ยประหารชีวิตเนี่ยเราเห็นคดียาเสพติดมากมายถ้าถ้าไม่มีตำรวจตามจับนะครับขณะที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเราไม่มีตำรวจลอตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ครับ
โทษก็เป็นแนวคิดที่ป้องปรามที่สำคัญเพราะว่าถ้าโทษเนี่ยปรับหนักขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าตรวจจับถี่เหมือนตอนเนี้ยสังเกตนะครับว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจที่ไปรษณีย์นะครับชุด
ค่ะ
ครับ
เฉพาะกิจเนี่ยตรวจที่ไปรษณีย์มันจึงทำให้การขายทอดตลาดเนี่ยขายไปเรื่อยๆเนี่ยมันน้อยลงนะครับผมเชื่อว่าอันนี้คือหลักปฏิบัติที่เคยเคยเกิดขึ้นเดิมนะครับเอาเป็นว่าหลักทางวิชาการ
ครับ
ค่ะ
หลักคิดทางแนวคิดปฏิบัติเนี่ยนะครับก็คือว่าทุกที่ที่เราประชุมในเมืองไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับทางสำนักงานสลากไปประชุมกับใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นสภานะครับสภาผู้แทนกรรมาธิการต่างๆเนี่ยและหน่วยงานต่างๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันต้องขายแบบออนไลน์อ่ะ
อืม ครับ
พอทั้งโลกขายออนไลน์เพราะสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปช่องทางด่วนเนี่ย M Plus Easy Plus เนี่ยมันตัดคอมพิวเตอร์มันตัดตามราคา
ครับ
ที่ตั้งไว้เซตไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายว่าหลักคิดในแนวเพื่อจะทำให้ปฏิบัติเนี่ยมันจึงต้องออกผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ
ครับ
แต่คำถามคือว่าถ้าเราตัดคนออกไปเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าคนที่ไม่มีรายได้แล้วเขามีอาชีพสลากมาตลอดเนี่ยจะเดือดร้อนประมาณ สองถึงสาม แสนคนหรือว่าคนที่ตั้งใจขายสลากลงทะเบียนกับเราตอนนี้ล้านคนเนี่ย
ครับ
มันมีคนผูกพันกันในอุตสาหกรรมนี้ธุรกิจนี้เนี่ยนะครับการขายสลากเนี่ยหลายแสนคน แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ด้วยก็เป็นคนที่รายได้น้อย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยการไปตัดคนออกจากระบบเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเพราะมันจะเป็นความเดือดร้อนในเชิงสังคมส่วนหนึ่งสลากจึงต้องเอาคนไว้แต่พอมีคนอยู่ในระบบคนก็ไปขายทอดตลาดไปเรื่อยๆมันเป็นการแก้ที่ต้องออกสองระบบนะครับสลากใบกับสลากออนไลน์ให้ประชาชนเลือกถ้าประชาชนเลือกซื้อตามราคาเป๊ะตามสลากออนไลน์คนขายจะต้องปฏิบัติตามประชาชนต้องการแหละครับต้องลดราคาลงและจะการขายทอดตลาดมันจะหายไปในระยะยาวเพราะการแก้ไขปัญหาต้องต้องใช้เวลาหน่อยนะครับต้องรอให้เราออกออนไลน์แต่ตอนนี้เราก็
อืม ครับ
ค่ะ
ทำทำการแก้ไขปัญหาหน้างานไปเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนในวงกว้างนะครับ